แทมเลยนะคะ น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสังดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวชรินรัตน์ชุมชีชื่อทางธรรมน้ำน้อมศีลอายุปีนี้สี่สิบปีแล้วค่ะ อยู่เป็นจิตอาสาสวนป่านามุนสองค่ะ ปัจจุบันอยู่จังหวัดตรังค่ะกำลังศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่หกค่ะ อ่าวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องการผาสุกที่ได้มาอยู่ตรงนี้อะค่ะณ ณ ณ ตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่า อ่าสิ่งที่อาจารย์พาทำมาค่ะ ได้เห็นถึงการแบ่งปันและแบ่งปันที่ที่ที่สุดๆเลยอะค่ะ แล้วแล้ว ขณะที่เราแบ่งปันเราก็ได้เห็นกิเลสของเราด้วย แล้วเราก็ได้ล้างกิเลสตัวนั้นไปด้วย แต่แต่สิ่งที่เต็มประทับใจวันนี้อะค่ะ จากการที่เราได้แบ่งปันแล้วค่ะ แล้วแล้วสุดท้ายที่พระแขกได้แบ่งปันคือแบ่งปันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่จุกคือ
เออ
อริยะสุดๆไปเลยอะทวีอะไรทุกอย่างอะ
double double อริยะ
เออ double อริยะนะคะ คือเหลือแค่บาทเดียวสิบบาทหรือว่าลดลดลดสุดๆอะค่ะ แล้วแล้วเราได้เห็นว่า เออมัน มันมันมันมีความน่ารักมีความผาสุกอะการแบ่งปันที่ไม่ไม่ไม่ต้องการอะไรเลย แล้วเราเห็นอาอาญาติธรรมอะค่ะ ที่ท่านมาจากสังคีหรือว่ามาจากอ่าสถานที่ต่างๆอะค่ะ ท่านมาคอยลุ้นนะคะ ท่านมาปรบมือปรบมือเราก็เห็นเราเราก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ คือได้เห็นภาพที่มันประทับใจอะค่ะ แล้วแต่ว่ามันมีกิเลสค่ะครูอ่าก่อนที่ อ่ามันจะมันจะมีภาพประทับใจอันนี้อ่ะแทมก่อนที่จะมาบำเพ็ญนะคะแทมมีกิเลสตรงตอนตอนเช้าอะค่ะแทมต้องไปฐานของครูอาจารย์นะคะ ไปทำครูอาจารย์ตรง
ที่หลัง
ทำผลไม้อะค่ะ
ทอนทอนให้ส่งกับมือเขาอย่าวางไว้ที่โต๊ะ
พอ พอเราเราเรายึดว่าเราต้องมาทำฐานนี้อะค่ะ แต่ครูอาจารย์เราก็ต้องทำเราต้องทำยังไงมันมันต้องไปยังไงอย่างนี้ค่ะ เราเราต้องการเหมือนกับว่าต้องต้องไม้ทันตรงนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆค่ะ
อยู่ รีบ
แต่แต่ตรงนู้นเราก็ต้องทำแต่ทีนี้เรายิ่งยิ่งเรายึดว่ามันต้องให้ไม้ทันน่ะ มันมันก็ยิ่งช้ามันก็ยิ่งช้าค่ะ แล้วแล้วพอรู้สึกว่าเออตอนแรกมันก็มีแค่ของอาจารย์แล้วก็ของผู้ติดตาม มีของผู้ติดตามแล้วก็ มีของท่านสมณะเพิ่มมาอีกแล้วไปเรียกค่ะ เราเรารู้สึกว่า แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเราเราไม่ได้ไม่ได้ทุกข์ใจหรือว่าไม่ยินดีนะคะ ยินดีแต่ว่าเห็นความทุกข์ที่เรายึดอะค่ะ ยึดว่าอยากให้เสร็จเร็วๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็มาทำใจในใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำณปัจจุบันเนี่ยดีที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว เราต้องทำณปัจจุบันเนี่ยไอ้ดีที่สุด ส่วนสิ่งที่ยังไม่ถึงอ่ะ เราอย่าไป อย่าไปปรุงอย่าไปทุกข์กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอะค่ะส่วนมากแทมอะจะเป็นคนที่ไปทุกข์กับอ่าปัจจุบันค่ะไอ้อนาคตอะค่ะปัจจุบันอะทำไม่มันมันไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบันอะบางทีเราลืมสติตรงนี้ไปอะค่ะ พอแทมดึงดึงสติกลับมาน่ะแทมก็ตั้งใจที่จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเราไม่ต้องไปติดว่าเดี๋ยวพี่ๆก็จะคิดว่าเราไปไหนหรือเปล่าเรามาไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ จนจนแทมก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จแล้วก็ได้มาพอมาถึงก็พอดีเลยค่ะพอดีที่จะได้บำเพ็ญนะคะก็ขอส่งกันบ้านประมาณนี้ค่ะขอบคุณ
อนุโมทนาค่ะแทม ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องภาคใต้ทุกท่านด้วยนะคะ น้องแทมก็มาทำหลายภารกิจนะคะ ในแต่ละท่านก็จะมีฐานงานให้บำเพ็ญเยอะแยะมากมายนะคะ ค่ะตอนอนุโมทนาทีมใต้นะคะ ตอนนี้เราไปทีมภาคกลางค่ะ เชิญค่ะ